โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพล พา FC มาที่เยาวราชนะผมมาเจอ ร้านนี้เลยนะผม
นี่อะไร
ก๋วยจั๊บอ้วน โภชนาหน้าโรงหนังนะครับ เป็นก๋วยจั๊บนะครับดูสิโอ้โห ลูกค้าทั้งในร้านและก็ นอกร้านนะครับผมลูกค้าเยอะจริงๆขายดีมากอุ้ย อ๋อมันร้อน ราคาธรรมดา60 บาท พิเศษ100 บาททุกคน
แล้วก็ ตามนายพี่เดชาเนี่ยก็ด้วยเลยค่ะแล้วดูอะไรวะ แล้วมันมีอะไรวะตามนายด้วยอ่ะ
เขายัง ได้เอาน้ำรดไว้อะร้อนจัด คนเยอะมากคนเต็มร้าน มีข้าวด้วยนะ โอ้โห
ตามนายอ่ะก็หลับพิเศษนะพี่ ตามนายอ่ะก็หลับพิเศษเข้าได้แล้ว
แกพูดได้หลายภาษานะคนนี้
ห้านายพูดไปก่อน
น่าจะเป็นไอ้นี่นะแกพูดได้หลายภาษาเก่งมากเลย
ได้จ้าสองคนนะพี่เดี๋ยว
ต้องต่อคิวก่อนนี่ มี ต่างชาติมาเที่ยวนะก็จะมีไกด์นะเห็นไหมเนี่ย ไกด์คอยพาเดิน เสื้อดำครับที่ใส่ คอยเดินสัมภาษณ์
ที่หน้าต่อไหมจ้ามีที่กลับบ้านจ้าพี่
คนเยอะมาก นั่นเป็นกรุ๊ปทัวร์มาลงอ่ะเพราะว่าเขามีธง
ได้จ้ะ
หอมมากหอมน้ำซุป
แป๊บนึง ทัวร์จะลงทัวร์ลงทัวร์ลง ทัวร์ลงร้านก๋วยจั๊บ
ทัวร์ลง
ตอนนี้ทัวร์ลงแล้ว
ได้ไปออเดอร์เลยป่ะ ใครมีออเดอร์เลยไหม
บอกไปเลยวุ่นกันทั้งร้านวันนี้ ขายดีแบบนี้ทุกวันนะครับ
มาแวะกินแมะมาแวะเที่ยวได้ครับ
ชามีไหมบอกมา
ไม่มีรอนี่แหละ
50โอเค
โอ้แกพูดเก่งนะได้หลายภาษาเลย
วันเป็น
ยัง
ไปแล้วข้าวนี่แต่เจ๊เขา ไปแล้วถึงมาได้เราไปดิ ไปแล้วถึงมาแล้วเลย โอเคไปแล้วสองชาม ไปแล้วมาลาสาวเลย
ขึ้นกันทั้งร้านวันละพันชาม ตอนนี้
เริ่มจัดคิวกันแล้วนะเนี่ย
ชามละ60 บาท โต๊ะไม่มีว่างนะ โต๊ะเต็มตลาด
ขายดีขายดี ร้านก็อยู่หน้าโรงหนังเลยนะ ก๋วยจั๊บ
มีใครรอที่นั่งไหมโต๊ะลำไยนั่งได้
วันนี้เรามาอยู่ที่เยาวราชนะครับนะ มาเที่ยวแล้วก็เลย ร้านอร่อยอร่อยนะ ชม
里面坐了，里面有位请坐。
那这个也可以吧？
可以啊，一票个可以，主打个可以。
กับบ้านก็มี เลยโต๊ะไม่มีว่าง ขายทุกวันนะพี่นะ
ทุกวันก็มีครับ หยุดเป็นจันทร์วันเดียว
อ๋อหยุดวันจันทร์หยุดทุกวันจันทร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนก็จะเยอะนะดูทุกคนนะ เมนูอาหารเนี่ยเห็นไหม60 บาท 60 บาท
ตลอดเวลาไม่ได้นะเช็ดให้แล้วด้วย
คนเต็มร้าน
ไหนได้หรอ
ได้มาไปดูไปไปได้ไปก่อนพี่พี่สาวไปพี่สาวไป
ใครจะมาร้าน
นี่นะ อย่างสวยอ่ะ
มีมาก็มาดู แบบนี้เลยก็สั่ง พวก
พิเศษใส่ไข่
พี่เสียลงในสายไข่ในกองมาเลย
สองนอกธรรมดาจานในหมูเย่
สนใจฝากไว้กดแชร์กดไลค์
几位吗？
ขอบคุณทุกท่าน
几位？来来，几位？ How many people?
ลูกค้าเยอะสุดๆครับทุกคนดู
มาเลยมาเลยมาเลย
แบบลูกค้าเข้าไม่ขาดสายอ่ะ สุดยอดครับ ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนา หน้าโรงหนัง ถนนเยาวราชร้านดัง หมูกรอบ
ห่อ 200ชุดหนึ่ง
เรียบร้อยเอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ
ขอโทษนะจ๊ะ
Facebook นะครับผม ก็อย่าลืมมาอุดหนุนมาชิมมา เที่ยวกันได้ผมถนนเยาวราชกับร้านก๋วยจั๊บอ้วนโภชนานะครับผมหน้าโรงหนังเลยนะครับทุกคนคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับฝาก สวัสดีครับ